วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวครูเปาจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการวาดภาพประกอบเนื้อเรื่องนะครับ การวาดภาพประกอบเนื้อเรื่องก็คือ ไม่ว่าจะเป็นกลอนหรือเป็นบทความนะครับ กลอนนั้นมันว่ายังไงนักเรียนวาดภาพออกมานะครับ ให้มันเข้ากับกลอนนะหรือว่านิทานประกอบเรื่องแล้วประกอบนิทานนะครับ เช่นนะกระต่ายกับเต่านะครับนักเรียนก็วาดออกมานะครับ มันก็จะมีกระต่ายมีเต่าเขาทำอะไรกันนักเรียนก็วาดออกมา อันนี้คือการวาดภาพประกอบเรื่องนะวันนี้นะครับจะให้นักเรียนทำสมุดนิทานเล่มเล็กนะโดยใช้กระดาษ A4 4 แผ่นนะครับ พับครึ่งนะกระดาษ A4 4 แผ่นอย่างนี้นะครับ พับครึ่ง แล้วให้แม็กตรงกลางกระดาษนะและให้เรียนเลือกมาหนึ่งนิทานหนึ่งเรื่องนะครับ แล้วเขียนลงไปนะในแต่ละหน้า หน้านี้ทำอะไรใครทำอะไรใครไงก็วาดรูปประกอบไปด้วยนะหน้าต่อไปเนื้อเรื่องเป็นไงต่อเรียนเขียนเนื้อเรื่องแล้วก็วาดภาพ นักเรียนจะเลือกเขียนข้อความด้านบน และวาดภาพด้านล่างก็ได้หรือว่าให้วาดภาพด้านบนแล้วก็เนื้อเรื่องด้านล่างก็ได้นะครับ กระดาษ A4 4 แผ่นนะพับครึ่งนะทำไม่ต้องทำหน้าหลัง หน้าแรกเป็นหน้าปกนิทานเรื่องอะไรแล้วก็ตกแต่งนะครับเปิดหน้าต่อไปทำหน้านี้เลย หน้าต่อไปทำหน้านี้เลยนะครับ ส่วนนักเรียนอยู่ทางบ้านทำที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วนำมาส่งครูในวันที่เรามาเรียนกันนะครับผมไม่เสร็จเมื่อไหร่เรามาทำในชั่วโมงต่อได้ครับผม